นะคะครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ห้านะคะที่เราได้เจอกันในรายวิชาภาษาจีนนะคะวันนี้ก็ยังคงให้ความรู้โดยหวังหล่อชื่อเหมือนเดิมค่ะนักเรียนเตรียมความพร้อมหรือยังคะที่จะได้รับความรู้ในวันนี้กันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะโซเชียน หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะอี้ฮั่นหยู่นะคะเราก็จะมาต่อด้วยหนังสือเล่มเดิมนะคะที่เราใช้เรียนกันอยู่ นะคะเตรียมดินสอมาด้วยนะคะเพื่อจดบันทึกคำแปลต่างๆนะคะลงไป如果准备好了，那我们开始吧。 อ่าถ้านักเรียนเตรียมพร้อมแล้วงั้นเราไปต่อกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะะก็จะต่อกันนะคะในหนังสือหน้าที่ สี่กับห้านะคะเนื่องด้วยหน้าที่สองกับสามเราเรียบร้อยไปแล้วเนาะทั้งอ่านทั้งสะกดทั้งแปลส่วนในหน้าที่สี่กับหน้าหน้าที่ห้าก็จะเป็นบทสนทนานะคะที่ดึงนะคะรูปประโยคเก่าจากหน้าที่สองและสามนะคะมาสนมาใช้สนทนากันนั่นเองงั้นเดี๋ยวเรามาแปลพร้อมๆกันเลยนะคะเตรียมเชียนปีดินสอยางลบไว้นะคะ อ่า อันแรกเลยนะคะเราก็จะมาแปลในหน้าที่สี่นะคะอ่าจากส่วนด้านบนตรงนี้นะคะในหน้าที่สี่ ภาพบนตรงนี้เลยนะคะอ่าเราซื้อก็จะมาแปลฝั่งนี้ก่อนนะคะอ่า นีนีกับแม่นะคะสนทนากันนีนีกับมาม่านะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าแต่ละคำอ่านยังไงนะคะทั้งประโยคนี้อ่านยังไงแปลว่าอะไรนะคะอ่าเรามาดูประโยคแรกค่ะ ประโยคแรกนะคะมาม่า เป็นการเรียกแม่นะคะมาม่าก็คือแม่ใช่ไหมคะแม่คะมาม่าแปลว่าแม่นะคะอันนี้นักเรียนสามารถจดบันทึกลงไปได้เลยนะคะเซียนใจ เซียนใจแปลว่าตอนนี้ขณะนี้เวลานี้นะคะจีแปลว่ากี่ นะคะเตียนแปลว่าโมงเป็นหน่วยของเวลานะคะมาม่าเซียนใจจีเตียน แม่คะตอนนี้กี่โมงนะคะเป็นการถามแม่อ่านักเรียนก็มาดูประโยคคำแปลด้านหลังนะคะเราซื้อก็จะอ่าเขียนประโยคคำแปลไว้ให้ด้วยนักเรียนก็จดบันทึกลงไปในหนังสือด้วยนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมมาเนี่ยหนังสือของใครยังสะอาดอยู่นะคะแสดงว่าไม่ได้รับการจดบันทึกลงไปเลยเราซื้อจะให้คัดประโยคนั้นนะคะนั่งคัดอยู่แบบนั้นเลยไม่ให้พักกับเพื่อนๆด้วยนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราอยู่บ้านเราได้อ่ามาฟังความรู้จากเหล่าซืออยู่นะคะนักเรียนก็จดบันทึกไปพลางๆนะคะอ่าประโยคไหนจดไม่ทันเขียนไม่ทันนักเรียนก็กดหยุดไว้ก่อนใช่ไหมคะกดหยุดไว้แล้วก็อ่าจดนะคะจดบันทึกแล้วก็ฟังต่อนะคะอ่าสำหรับประโยคแรกค่ะมาม่าเซียนใจจีเตียนแม่คะตอนนี้กี่โมงนะคะอ่าไหนนักเรียนลองอ่านตามสิคะมาม่าเซียนใจจีเตียน โอเค เก่งมากค่ะ แม่คะ ตอนนี้กี่โมง มามาตอบว่า现在七点现在七点ตอนนี้现在ก็คือตอนนี้七点七ก็คือเจ็ดนะคะ เตียนก็คือโมง ตอนนี้เจ็ดโมงนะคะ นี่คือคำแปลอยู่ด้านหลังสีเขียวๆนะคะ โอเค ประโยคถัดมาค่ะ我们几点去学校我们几点去学校我们แปลว่าพวกเรารวมถึงตัวเราด้วยใช่ไหมคะ พวกเราจีแปลว่ากี่ เตียนแปลว่าโมงชี่แปลว่าไปชี่แปลว่าไป学校แปลว่าโรงเรียนนะคะ ตัวสีแดงๆตรงนี้ชี่แปลว่าไป学校แปลว่าโรงเรียนนะคะ我们几点去学校แปลว่าพวกเราไปโรงเรียนตอนกี่โมงนะคะอ่านี่คือคำแปลนักเรียนจดไปด้วยนะคะ我们几点去学校อ่าพยายามพูดตามด้วยนะคะอ่าต่อไปค่ะประโยคด้านล่างสุดเลย我们七点半去学校อ่าแม่ก็บอกว่า我们七点半去学校คำเหล่านี้เรียนมาหมดแล้วนะคะอ่าชีแปลว่าเจ็ดเตียนแปลว่าโมงป้านแปลว่าครึ่งใช่ไหมคะส่วน学校ก็ประโยคด้านบนแปลว่าโรงเรียนพวกเราไปโรงเรียนกันตอนเจ็ดโมงครึ่งนะคะประโยคนี้แปลว่าพวกเราไปโรงเรียนกันตอนเจ็ดโมงครึ่ง我们七点半去学校อ่า我们去七点半去学校พวกเราไปโรงเรียนกันตอนเจ็ดโมงครึ่งงั้นเราไปดูอ่าต่อไปเลยนะคะอ่ามาถึงอ่าถัดมาค่ะอยู่ในหน้าเดิมไหมอยู่ในหน้าเดิมนะคะแล้วก็ประโยคนะคะด้านข้างก็จะเป็นการสนทนากันระหว่างคุณครูกับนักเรียนนั่นเองนะคะอ่าคุณครูมามาดู同学们นักเรียนดูตัวสีแดงๆตรงนี้ค่ะ同学们แปลว่าอะไรเดี๋ยวเราซื้อจะแปลตัวสีแดงๆนี้นะคะให้นักเรียนจดไปนะคะอ่ะเรามาดูกันอ่ะ同学们นะคะตัวนี้ก็จะแปลว่าเพื่อนเพื่อนนักเรียนเพื่อนร่วมห้องร่วมชั้นเรียนนะคะหรือทุกๆคนนะคะเด็กๆทุกๆคนนักเรียนทุกๆคนอ่าก็จะแปลว่าอ่าในบทนี้ให้นักเรียนแปลว่าเด็กทุกๆคนนะคะเด็กๆทุกคนอ่าเด็กๆทุกคนอ่านักเรียนที่ดูนะคะดูการเรียนการสอนผ่านมือถือนะคะก็จะอาจจะตัวอักษรจะเล็กนิดนึงนะคะถ้าสะดวกก็นักเรียนเปิดกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กได้เลยนะคะก็จะชัดขึ้นนะคะถ้าเราดูใน โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะก็จะค่อนข้างที่จะตัวเล็กนิดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นจะยากต่อการเรียนนะคะอุปสรรคมีเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้นะคะนักเรียนก็ตั้งใจนะคะเปิดเปิดฟังเปิดดูหลายๆรอบนะคะย้ำๆนะคะอ่าต่อไปค่ะ现在几点ตอนนี้กี่โมงนะคะทั้งประโยคแปลว่าเด็กๆทุกคนตอนนี้กี่โมงแล้วคะคุณครูถามว่าเด็กๆทุกคนตอนนี้กี่โมงแล้วคะ อ่านี่คือคำแปลด้านหลังนะคะต่อไปนะคะนักเรียนบอกว่า现在八点ตอนนี้แปดโมงค่ะ现在八点ตอนนี้แปดโมงแสดงว่าเด็กๆก็ดูนาฬิกาแล้วก็ตอบคุณครูนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ你们每天นักเรียนดู每天ตัวสีแดงๆสิคะ每天ตัวนี้แปลว่าทุกๆวัน每天แปลว่าทุกๆวันค่ะ几点กี่โมง起床อุ้ยเรียนไปแล้วคำนี้ค่ะ起床แปลว่าตื่นนอน起床ตัวสีแดงๆนะคะสองตัวนี้สองตัวหลังค่ะแปลว่าตื่นนอนนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ในหนังสือแล้วก็แปลไปได้เลยนะคะ起床แปลว่าตื่นนอน อ่า你们每天几点起床你们每天几点起床แปลว่าทุกๆวันพวกเธอตื่นนอนกี่โมงนะคะ ต่อมาค่ะ我每天七点半起床เป็นคำตอบค่ะจากเด็กๆในห้อง我每天七点半起床ทุกๆวันฉันตื่นนอนตอนเจ็ดโมงครึ่งมีคำว่าป้านด้วยนะคะ七点半แปลป้านแปลว่าครึ่งนะคะ七点半แปลว่าเจ็ดโมงครึ่งนะคะประโยคนี้จึงแปลว่าทุกๆวันฉันตื่นนอนตอนเจ็ดโมงครึ่ง อ่ะนักเรียนมาดูประโยคถัดมาค่ะอ่ะก็จะมีเด็กคนหนึ่งนะคะ举手ยกมือแล้วก็ตอบเราซื้อขึ้นมาว่าตอบคุณครูขึ้นมาว่า我每天七点起床我每天七点起床นั่นก็คือทุกๆวันฉันตื่นนอนตอนเจ็ดโมงนะคะตอนเจ็ดโมง แล้วก็ อ่า ก็จะมีเด็กอีกคนนึงค่ะประโยคสุดท้ายนะคะ我每天也นักเรียนดูคำว่า也ตัวนี้นะคะขีดเส้นใต้คำว่า也ตัวสีแดงๆค่ะ 也ตัวนี้นะคะแปลว่าก็จุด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 เหมือนกันนะคะเป็นไวยากรณ์ก็จุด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 เหมือนกันก็อะไรอะไรเหมือนกันกับใครก็ว่าไปนะคะก็ในประโยคนี้我每天也七点起床也ก็แปลว่าก็ แล้วเหมือนกันก็ต้องไปอยู่ท้ายประโยคนะคะจุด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 นั้นเขาทำอะไรเหมือนกันมาดูนะคะทุกๆวันฉันตื่นนอนเจ็ดโมง ทุกๆวันฉันก็อ่ามีคำว่าก็แล้วค่ะก็อะไรนะคะเมื่อกี้ที่เหมือนกันก็ตื่นนอนตอนเจ็ดโมงจุดๆๆเหมือนกันนั่นก็คือเหมือนกันอยู่ท้ายนะคะถ้าเพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงแปลว่าทุกๆวันฉันก็ตื่นนอนตอนเจ็ดโมงเหมือนกันค่ะ โอเคนะคะไม่ทันประโยคไหนกด stop ไว้ก่อนแล้วก็จดบันทึกนะคะเด็กๆอ่าเรามาดูประโยคถัดมาเลยค่ะ อ่าอันนี้นะคะเป็นบทความสั้นๆนะคะข้อความสั้นๆอ่าดูดูในรูปนะคะอ่าดูในภาพนะคะอยู่หน้าที่ห้าค่ะ อ่านักเรียนดูนะคะอยู่หน้าที่ห้านะคะรูปแรกเลยกำลังนอนอยู่ ดูซิในภาพจะบรรยายเกี่ยวกับอะไร มาดูสิคะว่าจะบรรยายเกี่ยวกับอะไร อ่ะนะคะ โอเค งั้นเรามาดูกันเลยค่ะว่าคำแต่ละคำมีความหมายว่ายังไงนะคะอ่าสำหรับนะคะตัวสีแดงๆนักเรียนเจอไหมคะหวานช่างสองตัวแรกตัวนี้ค่ะ ดูตามเราซื้อที่เราซื้อชี้ลูกศรนะคะ หวานช่าง หวานช่างตัวนี้แปลว่าตอนกลางคืนนะคะตอนพลบค่ำนะคะตอนที่ตะวันลับขอบฟ้าแล้วนะคะคนจีนจะใช้คำว่าหวานช่าง นะคะอ่าแปลว่าตอนกลางคืนนักเรียนเขียนจดบันทึกไปได้เลยนะคะส่วนเลี่ยง เหลี่ยงตัวนี้นั่นก็คือแปลว่าสองนะคะอ่าแปลว่าสองเลขสองนะคะเป็นตัวเลข อ่าทีนี้เราถัดมาค่ะเราลองมาดูที่ตัวสีแดงๆบรรทัดที่สองเจ้าช่าง เจ้าช่างเจ้าช่างตัวนี้แปลว่าอะไรดูตามลูกศรชี้ไปแปลว่าตอนเช้านะคะเจ้าช่างตัวนี้แปลว่าตอนเช้าอ่านักเรียนเขียนคำแปลไว้ได้เลยนะคะอาจจะเขียนคำแปลไว้บน ในหนังสือบนคำศัพท์เลยก็ได้นะคะหรือนักเรียนจะใช้ลูกศรชี้โยงไปออกอนอกกรอบนะคะแล้วก็เขียนได้ สุดท้ายค่ะตัวสีแดงๆตัวสุดท้าย睡觉睡觉แปลว่า นอนหลับค่ะ睡觉นะคะอ่าโอเคนักเรียนเขียนคำแปลเสร็จเรียบร้อยนะคะ จดบันทึกลงไปให้เรียบร้อยค่ะหวานช่างตอนกลางคืนเหลี่ยงสองเจ้าช่างตอนเช้าและ睡觉นอนหลับค่ะ โอเคนะคะเราซื้อไปต่อได้ใช่ไหมอ่าเราไปดูต่อกันเลยค่ะ อ่าทีนี้เราก็มาทำการแปลนะคะทั้งข้อความสั้นๆทั้งหมดเป็นบทความสั้นๆนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาแปลทีละประโยคนะคะนักเรียนดูประโยคแรกก่อนค่ะบรรทัดแรกบรรทัดแรกนะคะอ่า现在晚上两点现在晚上两点现在แปลว่าตอนนี้ขณะนี้นะคะ晚上ตอนกลางคืนตอนค่ำนะคะเหลี่ยงแปลว่าสองเตี่ยนแปลว่าโมงเป็นหน่วยของเวลานะคะ现在晚上两点อ่านักเรียนพูดตาม老师นะคะ现在晚上两点现在晚上两点现在晚上两点อ่าจะแปลว่าขณะนี้เวลาสองโมงนะคะหรือตีสองตอนกลางคืนนะคะอ่าคำแปลก็จะอยู่ด้านบนค่ะนักเรียนเห็นไหมคะอ่าขณะนี้เป็นเวลาสองโมงกลางคืนนะคะก็คือตีสองตอนกลางคืนตอนนั้นเรากำลังทำอะไรอยู่คะ นอนพักผ่อนอยู่ใช่ไหมคะอ่าเรามาดูประโยคต่อมาเลยค่ะ他แปลว่าเขา他每天每天แปลว่าทุกๆวัน เขาทุกๆวัน早上早上แปลว่า早上แปลว่าตอนเช้า七点半半แปลว่าครึ่ง七แปลว่าเจ็ด点แปลว่าโมง七点半เจ็ดโมงครึ่งทุกๆวันตอนเช้าทุกๆวันเขาตื่นนอนตอนเจ็ดโมงครึ่งนะคะ อ่าตื่นนอนอ่าฉี่ฉวงด้านล่างค่ะฉี่ฉวง แปลว่าตื่นนอนนะคะหวานช่าง หวานช่างแปลว่า หวานช่างแปลว่าตอนกลางคืนตอนค่ำนะคะจิ๋วเตี่ยนจิ๋วแปลว่าเก้านะคะจิ๋วก็คือเลขเก้านั่นเองจิ๋วเตี่ยนจิ๋วเตี่ยนทำไมจิ๋วเตี่ยนซุยเจี้ยวซุยเจี้ยวก็คือนอนหลับนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอ่ากลางคืนเขานอนตอน ตอนเก้าโมงนะคะอ่าเพราะฉะนั้นทุกๆวันเขาตื่นนอนเจ็ดโมงครึ่งในตอนเช้านะคะก็คือตอนเช้าเนี่ยเขาจะตื่นนอนต่อตื่นนอนเจ็ดโมงครึ่งทุกๆวันเลยกลางคืนก็จะนอนตอนเก้าโมงนะคะตีเก้าตอนกลางคืนนะคะ ก็ประมาณสามทุ่มนะคะอ่าสามทุ่ม โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบนึงทีละบรรทัดนะคะอ่านตามเราซื้อ现在晚上两点อันนี้เขากำลังบรรยายภาพนะคะในรูปในหนังสือเลย รูปนี้เลยนะคะอ่า รูปนี้เลยนะคะ现在晚上两点ก็คือขณะนี้เป็นเวลาสองโมงตอนกลางคืนนะคะโอเคนะเดี๋ยวเรามาอ่านตามเราซื้ออีกรอบนึงค่ะ现在两现对不起ขอโทษนะคะ现在晚上两点อีกรอบนะคะ现在晚上两点อ่าต่อไปค่ะ他每天อ่านตามค่ะ他每天早上七点半起床早上七点半起床โอเคค่ะ晚上九点睡觉晚上九点睡觉กลางคืนนอนตอนอ่าเก้าโมงนะคะหรือสามทุ่มไปต่อนะคะอ่าต่อไปนักเรียนเปิดหน้าถัดมาค่ะเดี๋ยวเราซื้อจะให้นักเรียนบันทึกเวลาตามนาฬิกาที่กำหนดให้นะในรูปนะคะอ่านักเรียนเปิดหน้าที่หกค่ะที่ริวเย่หน้าที่หกนะคะเห็นสี่รูปนี้ไหมอ่าสี่รูปนี้นะคะเดี๋ยวเราซื้อจะให้นักเรียนทำยังไงคะเดี๋ยวเราซื้อจะให้นักเรียนเขียนนะคะเขียนเวลาลงไปนะคะอ่ะเรามาดูรูปแรกกันเลยค่ะเป็นรูปตอนที่ตื่นนอนนะคะตอนนี้เขาตื่นนอนกี่โมงนักเรียนลองดูเวลาที่นาฬิกาสิคะเข็มสั้นชี้ที่เลขเจ็ดเข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองแสดงว่าเป็นเวลาเจ็ดโมงตรงนะคะภาษาจีนใช้ว่าจ่าวช่างก็คือตอนเช้าใช่ไหมคะจ่าวช่างชี่เตียนตอนเจ็ดโมงเช้านะคะแสดงว่าเขาตื่นนอนตอนเจ็ดโมงเช้าอ่านักเรียนใช้ดินสอจดบันทึกไว้อ่าให้บนรูปก็ได้หรือในรูปก็ได้นะคะเขียนเขียนบันทึกไว้ให้เรารู้ว่าอ่าขณะนี้นะคะที่เด็กอ่ากิจวัตรประจำวันของอ่าเด็กคนนี้นะคะตอนนี้ตื่นนอนตอนเจ็ดโมงเช้านั่นเองนะคะจดบันทึกอ่าตัวอักษรจีนสีดำๆไว้ในหนังสือนะคะเปิดเทอมมาเดี๋ยวเราซื้อจะเปิดดูหนังสือนักเรียนทุกคนเลยค่ะนะคะ早上七点โอเคนะถ้าไม่ทันกด stop ไว้ก่อนนะคะนักเรียนไปประโยคถัดไปเลยค่ะโอเคประโยคต่อมาค่ะนั่งทานอาหารเช้าอยู่นะคะเมื่อกี้ตื่นนอนเสร็จอาบน้ำทำกิจวัตรอะไรเสร็จก็มารับประทานอาหารเช้านะคะรับประทานอาหารเช้าตอนเช้าใช้ใช้คำว่าจ่าวช่างเหมือนเดิมค่ะแต่ทานตอนเจ็ดโมงเท่าไหร่คะเข็มสั้นอยู่เลยเลขเจ็ดไปแล้วเพราะฉะนั้นเข็มยาวต้องอยู่ที่เลขหกนะคะเข็มยาวอยู่ที่เลขหกกี่นาทีห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบก็สามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะสามสิบนาทีคือครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็ตอนเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมคะคำว่าครึ่งภาษาจีนใช้คำว่าปั้นถูกต้องถูกต้องนะคะคำว่าปั้น ประโยคนี้นะคะเขียนได้ว่า早上七点半早上七点半ก็คือเป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งในตอนเช้านะคะเขากำลังรับประทานอาหารเช้าอยู่นะคะโอเคงั้นไปประโยคถัดไปกันเลย อ่าตอนนี้กำลังสะพายกระเป๋าค่ะสะพายกระเป๋าเป้ไปโรงเรียนนะคะตอนนี้เขาไปโรงเรียนนะคะเด็กคนนี้จะไปโรงเรียนตอนกี่โมงนักเรียนดูเวลาสิคะ เข็มสั้นอยู่ที่เลข แปดปาปาอะไรคะเข็มเตียนเข็มชั่วโมงอยู่ที่เลขสิบสองก็เป็นปาเตียนนะคะแปดโมงเช้าไปโรงเรียนตอนเช้าใช้คำว่าเจ้าช่างเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้คำว่าเจ้าช่างเหมือนเดิมเลยอ่ะอยู่ตรงนี้มาดูสิคะอ่ะแล้วก็ป้าเตียนตามด้วยป้าเตียนเจ้าช่างป้าเตียนไปโรงเรียนตอนแปดโมงนะคะอ่านี่คือกิจวัตรของเขาต่อไปค่ะ ใครจดบันทึกไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนนะคะแล้วก็จดให้เสร็จก่อนนะคะอ่ะต่อไปค่ะตอนนี้เด็กคนนี้กำลังนอนอยู่นะคะนอนหลับอยู่ภาพสุดท้ายกำลังนอนนั่นก็คือไปใช้ชีวิตในโรงเรียนเรียบร้อยแล้วในหนึ่งวันกลับมาก็睡觉นอนหลับนะคะก็จะนอนหลับพักผ่อนในตอนเวลากี่โมงคะ ตอนกลางคืนเก้าโมงนะคะเก้าโมงเพราะเข็มยาวก็ตรงเลขสิบสองพอดีนะคะก็เป็นจิ๋วเตียนตอนกลางคืนใช้คำว่าหวานกันแล้วนะคะเปลี่ยนช่วงเวลาแล้วค่ะเมื่อกี้ใช้เจ้าช่างมาตลอดเลยตอนนี้เปลี่ยนเป็นหวานช่างนะคะหวานช่างจิ๋วเตียนหวานช่างจิ๋วเตียนตอนอ่าที่เก้าตอนกลางคืนหรือสามทุ่มนั่นเองนะคะ อ่าอันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะที่เราเรียนมาในตี้อีเคอร์บทที่หนึ่งนะคะวันนี้เราซื้อมีการบ้านมาฝากนักเรียนด้วยนะคะการบ้านนั่นก็คือจะอยู่ในหน้าที่ห้านั่นเองนะคะลองเปิดหนังสือดูนะคะเป็นบทความสั้นๆที่เราแปลไปเมื่อกี้เลยตรงนี้นะคะอ่า ตรงนี้เลยนะคะก็เราซื้อให้ทำอะไรนะคะมาดูคำชี้แจงกันให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะคะ อ่านบทความสั้นๆที่กำหนดให้ในหนังสือหน้าที่ห้านะคะพร้อมกับแปลคำศัพท์มาดูพร้อมกับแปลบทความนั้นมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็คืออ่าพร้อมกับคำแปลคนละหนึ่งคลิปนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะฝากผู้ปกครองนะคะอ่ากดส่งกดบันทึกแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของเราซื้อได้เลยนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะอ่าเปิดฟังนั่งดูแล้วก็บันทึกคะแนนให้นักเรียนนะคะอ่าส่วนบทความนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะคะอ่าแบบนี้เลยนะคะตัวอย่างเช่นนะคะนักเรียน กดบันทึกวิดีโอใช่ไหมนักเรียนก็แนะนำตัวก่อนเลยสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเด็กชายอะไรอะไรนามสกุลอะไรอยู่ชั้น ป สองทับหนึ่งว่าอ่านนะคะ วันนี้จะมาอ่านบทความสั้นๆ บทที่หนึ่งหน้าที่ห้าใช่ไหมคะอ่าแล้วก็อ่านได้เลยค่ะ ก็นักเรียนก็เริ่มอ่านเซียนอ่าเราซื้อจะยกตัวอย่างนะคะ现在晚上两点他每天早上七点半起床晚上九点睡觉ตอนนี้เป็นเวลาสองโมงตอนกลางคืน ทุกๆวันเขาตื่นนอนตอนเจ็ดโมงเช้า ตอนเจ็ดโมงครึ่งตอนเช้า และเข้านอนตอนเก้าโมงครึ่งตอนกลางคืน อาจจะประมาณนี้นะคะคำแปลก็จะอยู่ในคลิปคำอ่านวิธีการอ่านการออกเสียงนักเรียนก็เปิดดูในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ก็ฝึกกันเยอะๆนะคะ แล้วก็บันทึกเสียงแบบบันทึกวิดีโอให้เห็นตัวนักเรียนด้วยนะคะ เราซื้อจะได้ดูนะคะ ลักษณะการออกเสียงดูการเปล่งเสียงออกมาของนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ再见ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งเราซื้อด้วยนะคะ ส่งในไลน์ส่วนตัวนะคะ บ๊ายบาย